กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์บียิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์บียิปซีคลายใจ ภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีตุล ซึ่งเป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ตามคำเรียกร้อง อาจารย์บียิปซีคลายใจได้นำไพ่พรหมญาณของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์นะคะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจขอตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะ โอมอัคคีพาหูบุผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุ สาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ อาจารย์วิยิปซีคลายใจขออนุญาตค่ะ ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งและเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สิบสอง ใบค่ะ ไพ่พรหมญาณนี่นะคะ ท่านผู้ชม เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือ ท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์นะคะ และไพ่ชุดนี้เขามีอายุอานามเนี่ยใกล้จะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ความแม่นยำชัดเจนเนี่ยมากที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ในชุดนี้นะคะ เขาจะมาบอกอะไรนะ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ชาวธาตุลม ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยทุกท่านเลยนะคะ เป็นผู้ที่รักความยุติธรรม ไม่ชอบเอารัด ไม่ชอบเอาเปรียบอะไรใคร และก็ไม่อยากได้อะไรของใครด้วยนะคะ นะ ท่านผู้ชมนะคะ อือหือไหนมาดูซิ โอ้โห ใบแรกได้ไพ่พระเพลิงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มียิปซีคลายใจเปิดไพ่ให้ครบกันค่ะ นะ โอ้โห ไหนดูซิดวงชะตา อุ้ยไพ่สวยหลายใบเลยทีเดียว มาค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆเลย แล้วเรามารับชมดวงชะตานะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะได้องค์เทพพระเพลิงนะคะไพ่พระเพลิงเนี่ยบอกเลยว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ชาวลัคนาราศีตุลตัวคุณเองจะต้องทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ควรวู่วามไม่ควรใจร้อนเนื่องจากตัวคุณเองเนี่ยเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมไม่ชอบเอารัดไม่ชอบเอาเปรียบอะไรใครนะคะและเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะ ห้ามวิห้ามห้ามใจร้อนนะคะนะคะห้ามวู่วามห้ามใจร้อนทำจิตใจให้มีความนิ่งมีความสงบลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะมีโอกาสให้มีการฝึกปฏิบัติธรรมตามศาสนานั่งสมาธิฝึกการเจริญสติสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ชาวลัคนาราศีตุลนี่นะคะสามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจได้ด้วยดีค่ะนะอิทธิพลของไพ่พระเพลิงเนี่ยจะได้ ไม่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องหนักจิตหนักใจนะคะหรือมากลุ้มอกกลุ้มใจภายหลังนะคะท่านผู้ชมต่อมานะคะโอ้โหได้องค์เทพพระนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะไพ่ใบนี้นะคะเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีตุลไพ่บอกเลยนะว่าในเดือนสิงหาคมนี้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ในเกณฑ์ดีมากการเงินการทองของคุณไม่ขาดมือแถมซ้ำนะคะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีจากสถาบันการเงินจากแหล่งการเงินนะคะหรือท่านใดที่มีความมั่งคั่งความร่ำรวยอยู่แล้วความมั่งคั่งความร่ำรวยของตัวคุณยิ่งทวีคูณมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะท่านผู้ชมสรุปคือการเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีการเงินการทองไม่ขาดมือนะคะท่านผู้ชมนะต่อมาค่ะโอ้โหหนุมานกับนางเบญจกายนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยเขามาบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยการที่ตัวคุณทำสิ่งใดก็ตามนะคะไม่วู่วามไม่ใจร้อนลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะทำสิ่งใดให้มีความระมัดระวังมีความใจเย็นอย่ารีบอย่าบุ่มบามการลงมือสรรสร้างลงมือทำสิ่งใดก็ตามนะคะตัวคุณเองมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะท่านผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามคุณไม่พ้นสถานการณ์อย่างนี้แน่นอนในเดือนสิงหาคมนี้คุณมีเกณฑ์การโอกาสได้ไปพบได้ไปลงมือทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแน่นอนและมีปฏิสัมพันธ์นะคะกับบุคคลใกล้ตัวใกล้ชิดนะคะอย่างแน่นอนดังนั้นอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะค่อยๆคิดค่อยๆลงมือทำค่อยๆประดิษฐ์ประดอยนะคะอย่างประณีตอย่างละมุนละไมนะคะและอย่ารีบจน จนเกิดมีปัญหานะคะไม่ควรรีบนะคะไพ่เตือนมาไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลรักก็ตามให้มีความใจเย็นอย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองค่อยๆลงมือทำนะคะหากป้องกันดีแล้วก็จะไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอย่างแน่นอน ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะได้ไพ่องค์เทพทักษะค่ะนะไพ่องค์เทพทักษะเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีตุลเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมนะคะและเป็นผู้ที่ไม่ชอบไม่อยากได้อะไรของใครทั้งนั้นนะคะการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีเมื่อชาวลัคนาราศีตุลแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งโอกาสดีๆหรือเรื่องราวดีๆเนี่ยไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้แล้วนะคะชาวลัคนาราศีตุลต้องแบ่งไปด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะให้แล้วก็ให้ไปเลยนะคะหรือ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเอ๊ะฉันทำบุญกับ คนไม่เขาเรียกเขาเรียกว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะคำนี้ชาวลัคนาราศีตุลไม่ต้องสนใจเลยค่ะตัดไปจากชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลเลยนะคะในเมื่อชาวลัคนาราศีตุลเป็นผู้ที่มีจิตใจดีจิตใจบริสุทธิ์มีความเป็นใจบุญสุนทานอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์การแบ่งปันไม่ว่าจะแบ่งแบ่งปันไปด้วยทรัพย์สินเงินทองแบ่งปันด้วยในเรื่องของความรอบรู้หรือให้คำปรึกษาต่างๆนะคะชาวลัคนาราศีตุลแบ่งปันไปเลยค่ะไม่ต้องคาดหวัง สิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือ เราเนี่ยอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะเราอยู่ภายใต้ของกฎแห่งกรรมอยู่แล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะและยิ่งการสร้างเสริมสร้างบุญสร้างบารมีแบ่งปันออกไปเนี่ยโดยที่เราไม่คาดหวังสิ่งใดๆย่อมเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะไม่ต้องมานั่งปวดศีรษะนะคะไม่ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะทำบุญกับคนนั้นไม่ขึ้นทำบุญกับคนนู้นไม่ขึ้นไม่ต้องสนใจค่ะให้แล้วให้เลยนะคะชาวลัคนาราศีตุลเนื่องจากว่าไพ่องค์เทพทักษะเนี่ยเป็นไพ่ของการหักหลังนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้โห พระยายมราชนะพระยายมราชเนี่ยนะมาบอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะเหมาะเหลือเกินที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยควรจะมีการไปปฏิบัติธรรมสร้างเสริมสร้างบุญบารมีนะคะ เอ่อเป็นการเสริมบุญบารมีสร้างบุญสร้างกุศลนะคะให้กับตัวชาวลัคนาราศีตุลเองเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลค่ะไพ่ใบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะนะคะไพ่พญายมราชเนี่ยนะและซึ่ง ชาวลัคนาราศีตุลเองเป็นผู้ที่ชอบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว มีการคิดดีทำดีพูดดีเป็นสิริมงคลชีวิตกับตัวคุณอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี อย่าลืมนะคะ ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรม มันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ คิดดีทำดีพูดดีเป็นสิริมงคลชีวิตกับชาวลัคนาราศีตุลค่ะนะโอ้โหไพ่ก็ชัดเจนนะพญายมราชนะคะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะองค์เทพพระเสาร์ค่ะ องค์เทพพระเสาร์บอกว่า ซึ่งช่วงนี้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลและทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีความรู้สึกอึดอัดใจ หงุดหงิดใจมีความไม่สบายใจบ้างนะคะมันเป็นไปไม่ได้ที่ที่ทุกๆคนเนี่ยจะมีความสุขอยู่ตลอดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะท่านผู้ชม มันต้องมีบ้างบางครั้งที่มันมีความท้าทายเข้ามาในชีวิตของเราเหรียญมีสองด้านนะคะมีมืดมีสว่างนะมีพระอาทิตย์มีพระจันทร์มีดำมีขาวมีรักมีเกลียดนะคะเป็นสัจธรรมชีวิตของเราการที่เราเนี่ยรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะให้คอยมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะนะคิดดีทำดีพูดดีเป็นสิริมงคลชีวิตกับชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสดีๆในด้านของการสร้างบุญสร้างกุศลให้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ การที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีจิตใจที่เบิกบานใจอิ่มเอมใจอยู่บ่อยๆแบบสม่ำเสมอเลยนะคะท่านผู้ชมในทุกๆเช้าก่อนที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะลุกจากที่นอนนะท่านผู้ชมลืมตาขึ้นมาเลยค่ะและท่านผู้ชม นิ่งๆ ทำอารมณ์ให้นิ่งสงบนะคะและท่านผู้ชมกล่าวคำขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวคำขอบคุณ ครูบาอาจารย์กล่าวคำขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ตัวชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีชีวิตที่มีคุณภาพ เป็นผู้ที่มีศักยภาพสามารถมาสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆและแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้ กล่าวคำขอบคุณที่นอนกล่าวคำขอบคุณพัดลม air condition กล่าวคำขอบคุณบ้านที่อยู่อาศัยกล่าวคำขอบคุณเรื่องราวดีๆที่กำลังท้าโถมใส่ชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลหลังจากนั้นตัวคุณค่อยลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยนะคะก่อนไปทำงานตัวหรือไปโรงเรียนนะคะตัวคุณเองนำตัวเองเข้าไปอยู่ในห้องพระ บ้านท่านใดยังไม่มีห้องพระ หาชั้นหนังสือ หาตู้ หาฉาก มากั้น ทำเป็นห้องพระนะคะ นั่งสมาธิค่ะ สักห้านาที สิบนาทีนะ จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย มีการควบคุมอารมณ์และจิตใจที่ได้ดีนะคะ และบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมอย่างดีเลิศ นะคะ ในตลอดทั้งวันนั้น ชีวิตของชาวลัคนาราศีตุล อยู่ในเกณฑ์ดีตลอดทั้งวันค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ หลังจากคุณปฏิบัติภารกิจในแต่ละวันในวันนั้นเนี่ยจบแล้วใช่ไหมคะ ให้ตัวคุณเองเนี่ยอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อย นะ มือทกมือทงมือถือเนี่ยปิดไปเลยหรือไปไว้อีกห้องหนึ่งเลยนะคะ ก่อนเข้านอน หรือนำตัวเองเข้าไปอยู่ในห้องพระ นั่งสมาธิสักห้านาทีสิบนาทีนะ สวดมนต์ไหว้พระ สวดพระคาถาเงินล้าน สวดอิติปิโส สวดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิม นะ สวดบทสวดมนต์ใดๆก็ตามที่ชาวลัคนาราศีตุล จิตใจของคุณเนี่ย ไป เขาเรียกว่ามีไปสวดแล้วมีความสุขอะเชื่อมเชื่อมได้อะเชื่อมโยงได้ หลังจากนั้น นอนหลับพักผ่อนอย่างมีความสุขค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ต่อมาค่ะ โอ้โห ได้พญาภารีจับปูทศกัณฐ์ไพ่พญาภารีจับปูทศกัณฐ์นะคะ ช่วงนี้ ท่านใดที่เป็นแฟนกันโกรธกันงอนกัน เกณฑ์การเลิกลาไม่มีอันขาด นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะมีสามีแล้ว มีภรรยาแล้ว มีคนพิเศษแล้วนะ ไม่ว่าจะแต่งงานหรือยังไม่ได้แต่งงานก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว พลัส เอ ไอ นะ ให้คุณเนี่ยระลึกถึงในวันแรกที่คุณเริ่มรักกันนะคะ หาจังหวะหาโอกาสหาเวลาเนี่ยไปเซอร์ไพรส์ความรัก พาคนพิเศษของคุณไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ซื้อแหวนเพชร ซื้อเนคไท พาแฟนคุณไปดื่มกาแฟ ไปเที่ยวภูเขาเที่ยวน้ำตก นะ เกณฑ์การเลิกลาไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวคุณเอง หุ้นส่วนของคุณน่ารัก และเขาก็จะอยู่กับคุณอย่างเงี้ยไปสักระยะหนึ่ง เกณฑ์ลาออกไม่มีเช่นกัน ซึ่งชาวลัคนาราศีตุลควรพาหุ้นส่วนของคุณนะคะ ไปรับประทานอาหาร แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ไปสัมมนาต่างจังหวัดต่างประเทศนะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นวางแผนโครงการวางแผนงาน นะ ท่านผู้ชม ต่อมาค่ะ องค์พระแม่ปารวตี โอ้โห ไพ่ใบนี้สวยมากเขาบอกว่าบ้านช่องห้องหอของชาวลัคนาราศีตุลบ้านหลังเนี้ยอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยนะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีเงินทองมีทรัพย์สินนะมีอยู่แล้วมีโอกาสเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลดูแลบ้านช่องห้องหอ ของคุณเนี่ยให้ดีมีความสะอาดสะอ้านตลอดเวลา นะคะหิ้งพระหิ้งเจ้าปัดฝุ่นให้ดีดอกไม้สดเปลี่ยนทุกสามวันหรือโอกาสวันพระหรือช่วงจังหวะที่ตัวคุณเองมี มีจังหวะดีๆขึ้นดอกไม้สดนะในระหว่างที่ยังไม่ได้ขึ้นก็ดูแลทำความสะอาดดีๆนำฝุ่นออกบ่อยๆนะคะการที่หิ้งพระหิ้งเจ้ามีดอกไม้แห้งแล้วน้ำในแจกันก็แห้งเน่าเหม็นไปเลยอย่างเงี้ย ทางหลักฮวงจุ้ยทำให้การเงินการทองแย่ไปด้วยนะคะดังนั้นคอยดูแลค่ะทำความสะอาดเช็ดฝุ่นนะคะในระหว่างวันถ้าเป็นวันหยุดของคุณเปิดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมเปิดบทสวดมนต์พระคาถาเงินล้านเปิดบทสวดมนต์อิติปิโสพระคาถาชินบัญชรหรือบทสวดมนต์ใดๆก็ตามที่ชาวลัคนาราศีตุลรู้ถึกรู้สึก ถูกจริตของตัวท่านเองนะคะเปิดเบาๆนะคะท่านผู้ชมนอกจากนี้สิ่งใดก็ตามนะคะที่เป็นของที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นคุณค่าทางจิตใจให้ชาวลัคนาราศีตุลเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะนำจำหน่ายใจแจกนะคะ อย่าไปเก็บเอาไว้ข้าวของเหล่านี้นำมาซึ่งเชื้อโรคสัตว์มีพิษนะคะฝุ่นละอองโรคภัยไข้เจ็บแถมซ้ำยังนำพา ยังทำให้กีดขวางการเดินทางของการเงินอีก เงินหลักล้านเงินหลายๆล้านนะคะเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านเขาจะบ้านเข้าบ้านคุณเนี่ยนะก็เข้าไม่ได้ตามเลเวลนะคะท่านผู้ชมตามเลเวลนะคะเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์บียิปซีคลายใจไทเวอร์ตามเลเวลนะคะท่านผู้ชมนะรีบขจัดเลยนะคะรีบจำหน่ายใจแจกไปซะเลยนะคะอย่าเก็บเอาไว้ยกเว้นของที่มีคุณค่าทางจิตใจของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ นะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหได้องค์พระแม่คงคา องค์พระแม่คงคาเนี่ยมาบอกเลยนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขารักคุณ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ตัวชาวลัคนาราศีตุลนะคะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะ และ ท่านใด ที่ ตกงาน มีเกณฑ์การได้งาน ท่านใดต้องการไป admission ไปสอบนะคะ ไปสอบเข้ามหาลัยนะ เกณฑ์การสอบผ่านสูงมาก นะคะ เป็นดวงดีจังหวะดี ท่านใดได้ ยื่นเรื่องเพื่อติดต่อขอวีซ่าเอาไว้ วีซ่าผ่านโดยง่าย และมีเกณฑ์การได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางอีกนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลแม่ดวงดีนะเนี่ยนะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะได้ องค์เทพกุมารทองนะคะ โอ้โห ท่านใดก็ตามที่ปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจบริษัทห้างร้าน หรือแม้กระทั่งธุรกิจส่วนตัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะ กิจการมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ ชีวิตของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลนะคะ หยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองค่ะนะ มีเกณฑ์การได้เงินล้าน เงินสิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน ล้านล้าน ตามเลเวลเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะ มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ มีความมีเกณฑ์ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะนะ มีเกณฑ์การได้ขั้นพิเศษด้วย โอ้โห อันนี้สำคัญมาก ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ต่อมานะคะ องค์เทพ พระอสุรินราหูนะคะ องค์เทพพระอสุรินราหูก็มาเตือนเลยนะคะ เนี่ยดูสิ องค์เทพพระเพลิง แล้วก็องค์เทพพระอสุรินราหูเนี่ยมาเตือนเลยนะ เขาบอกว่าไม่ให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยทำจิตใจให้ใจร้อน ไม่ให้วู่วาม ไม่ให้วูบวาบวูบวาบนะ ทำจิตใจให้มันเบาๆสบายๆนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูนะ อันนี้ อารมณ์ของมนุษย์ หลายท่านเลย หลายๆท่านเลยนะฮะ ที่อยู่ด้านล่างฝ่ามือซ้ายของอาจารย์บีเนี่ย เป็นอารมณ์รักโลภโกรธหลงนะคะ เขาจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ เป็นอารมณ์ปกติ แต่เมื่อ ทุกๆท่านมีการฝึกการเจริญสติ มีการนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระทำจิตใจของตัวเอง ให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ ความถี่ในร่างกายของเราเรียกว่า vibration ในร่างกายของเราเขาจะ แผ่พลังงานออกมาค่ะ แล้วดันพลังงานในตัวเราเนี่ย ความถี่ในร่างกายของเราเนี่ย ให้ลอยขึ้นไปในที่สูง ลอยพ้นฝ่ามือตรงนี้นะคะ ตัวอันนี้คือการยกตัวอย่าง ลอยพ้นฝ่ามือตัวนี้ ให้พ้น อารมณ์ที่เป็นอารมณ์ปกติของมนุษย์ทุกคน อารมณ์รักโลภโกรธหลง อารมณ์หลายๆอารมณ์เลย ให้พ้นขึ้นมา พอพ้นฝ่ามือขึ้นมา อารมณ์ดีๆ อารมณ์เลิศๆจะอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ เป็นอารมณ์สุขภาพพลานามัยที่ดี อารมณ์เป็นพลังงานความสำเร็จ พลังงานความมั่งคั่ง พลังงานความร่ำรวย พลังงานแห่งความสุข พลังงานแห่งความสุขภาพดี และพลังงานดีๆ พลังงานเลิศๆ อีกหลายๆ พลังงานเขาจะอยู่ตรงนี้ เมื่อพลังงานดีในความถี่อันสูงในร่างกายของคุณ เขาลอยขึ้นมาในที่สูงตรงนี้ เขาสามารถมาจับคู่กับพลังงานดีๆ พลังงานเลิศๆบนนี้ได้ ท่านผู้ชมนะ ลองปฏิบัติดูนะคะ ไพ่อะ เขาเตือนมาแล้ว นะคะ และสิ่งที่อาจารย์บียิปซีคลายใจกำลังนำเสนอเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะคะ เป็นเรื่องที่หลายๆท่าน ปฏิบัติลงมือทำและเกิดความสำเร็จมาหลายท่านแล้วค่ะนะคะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะได้ไพ่องค์กามเทพ โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าการที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นผู้ที่รักความยุติธรรม ไม่ชอบเอารัดไม่ชอบเอาเปรียบอะไรใครและไม่อยากได้อะไรของของใครด้วยนะคะ แถมซ้ำตัวคุณเองเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ตัวคุณเองมีในเรื่องของความรักความเมตตาปราณีการช่วยเหลือแบ่งปัน ไม่ว่าจะแบ่งปันช่วยเหลือบุคคลต่างๆในสังคมในชาติหรือทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ คุณยังสามารถช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบภัยธรรมชาติต่างๆได้ ไพ่บอกว่า ให้ตัวคุณแสดงความรักในทุกๆสถานการณ์ค่ะชีวิตของคุณดีรสมากๆเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีตุล อย่าลืมนะคะการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีทำดีนะพูดดีทำดีเอาใหม่นะคะ คิดดีทำดีพูดดีเป็นสิริมงคลชีวิต กับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านเลยค่ะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจ ก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวธาตุลมจบลงแล้วนะคะ อาจารย์บียิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ เข้ามารับชมกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนี อเมริกา ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ ออสเตรีย ออสเตรเลีย ฟินแลนด์ นิวซีแลนด์ รัสเซีย มาเลเซีย ฮ่องกง Korea ลาวส์ กัมพูชา เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ